ทำไมไม่ทำเฉพาะประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ ภาคบังคับไม่ต้องทำ หากไม่ได้ทำไว้กับบริษัทเดียวกัน การเคลมประกันภัยเขาจะรับผิดชอบหรือไม่อย่างไร ปัจจุบันนี้มีข้อถกเถียงกันค่อนข้างจะมากนะครับในเรื่องของการทำประกันภัยทำไมต้องทำประกันภัยพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถตัวพรบภาคบังคับและต้องยังทำประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ นะครับทำไมไม่ทำเฉพาะประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจภาคบังคับไม่ต้องทำเป็นเรื่องที่หลายท่านคงมีข้อสงสัยในประเด็นนี้พอสมควรนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในการพิจารณาสินไหมทุกท่านเคยทราบไหมครับว่ากรณีที่ทำประกันภัยพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถตัวภาคบังคับนะครับกับการทำประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ หากไม่ได้ทำไว้กับบริษัทเดียวกันนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมีความเสียหายเกิดขึ้น การเคลมประกันภัยของบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาจะรับผิดชอบหรือไม่อย่างไร เป็นเรื่องที่หลายท่านอาจจะไม่ทราบถึงประเด็นเรื่องของการพิจารณาในเรื่องของการพิจารณาภัยประกันภัยของบริษัท ผมขอเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับปัจจุบันนี้อยากจะฝากทุกท่านนะครับในฐานะผู้บริโภคที่ต้องทำประกันภัย หากเรามีความจำเป็นต้องทำประกันพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถภาคบังคับและเราก็มีความจำเป็นต้องทำประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ ขอแนะนำเลยครับควรทำไว้กับบริษัทเดียวกัน ที่พูดไว้อย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะเคยมีกรณีเกิดความเสียหายเกิดขึ้นต่อชีวิตร่างกายหรืออะไรเป็นประเด็นที่มีเรื่องของการพิจารณาที่มีประเด็นค่อนข้างจะมากโดยเฉพาะประเด็นที่มีการพิจารณาค่อนข้างจะมากนั่นก็คือในเรื่องของกรณีผู้ประสบภัยได้รับบาดเจ็บ ขอยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ สมมติว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรถชนคนยกตัวอย่างนะครับรถชนคนเดินข้ามถนน แล้วปรากฏว่าผู้ประสบภัยเดินทางเท้าข้ามถนนนั้นได้รับบาดเจ็บ หากรถจัดให้มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับพรบก็จะรับผิดชอบต่อกรณีที่ผู้ประสบภัยได้อันตรายต่อร่างกาย ในส่วนของพรบนั้นวงเงินที่เขาจะคุ้มครองนะครับในส่วนของค่าเสียหายเบื้องต้นและส่วนเกินค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยเขาจะคุ้มครองวงเงินรวมกันกรณีผู้ประสบภัยได้อันตรายต่อร่างกายเนี่ยสูงสุดจะไม่เกิน แปดหมื่นสี่พัน นะครับ แปดหมื่น คือในกรณีความเสียหายต่อร่างกาย สี่พัน ในกรณีถ้าหากผู้ประสบภัยมีการรักษาตัวในฐานะคนไข้ในด้วยก็จะได้เงินชดเชยรายวันวันละสองร้อยสูงสุดไม่เกินยี่สิบวันคือ สี่พัน บาทด้วยนะครับ ดังนั้นกรณีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยเขาจะคุ้มครองสูงสุดคือไม่เกิน แปดห หมื่นสี่พัน กรณีที่เป็นฝ่ายต้องรับผิดกับกรณีที่ชนคนเดินทางเท้าได้รับอันตรายต่อร่างกาย แต่ความสำคัญนะครับ กรณีผู้ประสบภัยที่เดินทางเท้าได้รับอันตรายต่อร่างกายนั้น ค่ารักษาพยาบาลอาจจะเกิน แปดหมื่น หรืออาจจะไม่เกิน แปดหมื่น แต่กรณีผู้ประสบภัยที่ได้รับอันตรายต่อร่างกายเขาก็จะมีการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน นะครับ ซึ่งเกินจากวงเงินที่พรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถรับผิดชอบไว้ กรณีอย่างนี้นะครับ ส่วนเกินจากพรบเนี่ยก็สามารถที่จะมาเรียกร้องในส่วนของกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจได้ ในหมวดความรับผิดต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยของบุคคลภายนอก ตรงนี้ถ้าทำไว้ในส่วนของคนละบริษัทหรือบริษัทเดียวกันประกันภัยเขารับผิดชอบตรงนี้ให้ เพราะเกินวงเงินของพรบนะครับ เกินวงเงินของพรบในความรับผิดชอบในส่วนของผู้ประสบภัย แต่กรณีที่การรับผิดชอบไม่เกินวงเงินคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถล่ะ เช่นกรณีเดียวกันเนี่ยครับ เกิดรถชนคนเดินทางเท้า หากเขาได้รับบาดเจ็บ มีค่ารักษาพยาบาลเพียงแค่ สามหมื่น นะครับ เพียงแค่ สามหมื่น แต่เขาเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนกรณีเขาได้รับบาดเจ็บ ขาดประโยชน์จากการประกอบอาชีพการงานของเขาต้องหยุดพักรักษาตัว หรือทุกข์ทรมานต่อการรักษา เป็นเหตุให้เขาต้องเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนในกรณีที่เพิ่มเติมจากความเสียหายต่อร่างกายที่เขารักษาไป สามหมื่น กรณีอย่างนี้ ส่วนของพรบเขารับผิดชอบตามวงเงินไม่เกิน แปดหมื่นสี่พัน ในฐานะคนไข้ในด้วย แต่กรณีผู้ประสบภัยมีค่ารักษาพยาบาลเพียง สามหมื่น แต่เขาเกิดเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเพิ่มเติมนะครับ เป็น หนึ่งแสน กรณีอย่างนี้กรมธรรม์ภาคสมัครใจที่ไม่ได้ทำไว้กับบริษัทเดียวกันกับภาคบังคับเกิดปัญหาทันที เกิดปัญหายังไงครับ กรณีในเรื่องของความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกนะครับ ถ้าทุกท่านดูในหน้าตารางกรมธรรม์เขาจะระบุไว้เลยครับ กรณีที่บริษัทผู้รับประกันภัยจะรับผิดต่อบุคคลภายนอกว่าด้วยชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินนั้นต้องเป็นความรับผิดของผู้ขับขี่ นะครับ ที่ขับรถคันประกันภัยก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินบุคคลภายนอก กรณีนี้ภาคสมัครใจเขารับผิดชอบให้ก็จริงครับ แต่ในเงื่อนไขของความรับผิดต่อบุคคลภายนอก ทุกท่านลองไปดูดีๆนะครับ เขาจะเขียนว่าจะคุ้มครองกรณีที่วงเงินส่วนเกินวงเงินสูงสุดของพรบ ซึ่งคำว่าส่วนเกินวงเงินสูงสุดของพรบเนี่ยครับมีปัญหา กรณีเมื่อสักครู่นี้ที่ผมยกตัวอย่างว่าถ้าผู้ประสบภัยมีความเสียหายต่อร่างกาย มีค่ารักษาพยาบาล สามหมื่น แต่เขาเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน หนึ่งแสน ส่วนที่เกินจากค่ารักษาพยาบาลนี้แหละครับ เกิดปัญหาขึ้น เพราะกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ เขาจะรับผิดเฉพาะส่วนเกินวงเงินสูงสุดของพรบ ส่วนเกินวงเงินสูงสุดของพรบคือเท่าไหร่ครับ ก็คือ แปดหมื่นสี่พัน ดังนั้นผู้ประสบภัยมีบิลรักษาพยาบาลที่พรบเขาจ่ายนั้นเพียงแค่ สามหมื่น นะครับ กรณีแบบนี้ส่วนต่างอีกละครับ ห้าหมื่นสี่พัน ใครต้องรับผิดชอบ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่บริษัท ผู้รับประกันภัยภาคสมัครใจเนี่ยเขาจะจ่ายเฉพาะส่วนที่เกินจากพรบ ถ้าไม่เกินใครต้องรับผิดชอบล่ะครับ ผู้ขับขี่ ผู้เอาประกันต้องรับผิดชอบส่วนที่เกินจากพรบก่อน ดังนั้นถ้าวงเงินที่บริษัทประกันคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ พรบเนี่ยเขารับผิดชอบยังไม่เกินวงเงิน แปดหมื่นสี่พัน ส่วนที่ยังไม่เกินวงเงิน แปดหมื่นสี่พัน ผู้เอาประกันหรือผู้ขับขี่นั้นต้องรับผิดชอบก่อน บริษัทผู้รับประกันภัยในกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจเขาถึงจะคุ้มครอง นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นครับ ในเรื่องของการทำประกันภัยที่ทำประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ และทำประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับ พรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถไม่ได้ทำไว้กับบริษัทเดียวกัน ปัญหากรณีผู้ประสบภัยที่เราต้องรับผิดชอบ กรณีเขาได้รับบาดเจ็บจะเกิดขึ้นเสมอ นี่คือเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ ฝากทุกท่านเห็นความสำคัญตรงนี้ด้วย หลายท่านนะครับที่ประกอบอาชีพตัวแทนนายหน้าประกันวินาศภัย ก็อยากจะให้เห็นความสำคัญเรื่องนี้ด้วย เวลาขายประกันภัยเนี่ยก็ควรจะทำความเข้าใจตรงนี้ แนะนำผู้บริโภคให้ทำความเข้าใจในเรื่องของรายละเอียดความคุ้มครอง ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นไม่ได้ทำไว้กับบริษัทเดียวกัน ปัญหาจะเกิดขึ้นเป็นภาระกับผู้บริโภค นี่คือเรื่องที่มีความสำคัญ ยิ่งอยากให้ทุกท่านนะครับ ให้ความสำคัญในเรื่องของการทำประกันภัยด้วย ถ้าเราทำประกันภัยรถยนต์ทั้งภาคบังคับ ภาคสมัครใจ ควรทำไว้กับบริษัทเดียวกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะไม่มีกรณีที่มีการตกลงเจรจาค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับบุคคลภายนอกครับ